ครับขอโทษ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม มาชมการแข่งขันฟุตบอลช้างกลางสัมพันธ์เกมครั้งที่สิบสาม ของคู่ชิงชนะเลิศกับของวันนี้ระหว่างหมู่ที่ห้ากับหมู่ที่หกกับ มาดูในช่วงหลังยี่สิบนาทีครับนะ มาดูว่าทั้งสองทีมนี้แกเกมมาพันพือมั่ง เลยทีมหนึ่งทีมใด จะทำประตูขึ้นนำได้ครับนะ จะรู้กับ ยิ่งไกลครับลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบแล้วแล้วกับคุณธัญวัฒน์ประลึงจิตนะหมายเลขสิบสอง เป็นลูกฟาวครับนะลูกนี้ครับเป็นลูกฟาว เล่นเดียวทันทีครับไปอยู่ที่ไม้เลขเจ็ดครับ เล่เพื่อนเล็กยังไม่ส่งครับส่งไปที่ไม้เลขยี่สิบสองเก็บลูกได้ครับนะ เปิดกลางกลางมาลูกนี้ครับเอามือในประตู กับโมที่หกได้เตะลูกไปที่กิก ไปไม่ได้ครับนะ ได้ตัวมีครั้งกับโมที่หก ไปหนึ่งต่อหนึ่งตรงนั้นครับเบียดได้ไปได้กับไม้เหล็กทิพย์ มาดูลูกนี้กับลูกฟรีคิกกับข้อมูที่ห้าครับนะ ไม้เหล็กเจ็ดกับเอกพันธ์ชูยง กับกับเป็นลูกถุมของโมที่ห้า ถุมไปกันนะครับลูกนี้ ไม่ตรงตัวครับ หมายเลขสี่ครับของหมู่ที่ห้าเป็นคนเปิดลูกนี้ครับนะ เปิดมากันนะครับ ไม่พลาดครับนะ หมู่ที่ห้าครับ ได้เตะลูกคอร์เนอร์อีกครั้งหนึงครับนะ ไปที่ไม้เลขเจ็ดครับ ล็อกลูกทิ้งยังไม่ได้ยิงครับ ยิงไปตรงกรอบกับลูกนี้ครับ การตั้งเตชนะประตูข้อมูที่หกครับนะอยู่ที่ไม้เลขเจ็ดครับ เปิดยาวมากันนะครับท่านไม่ท่านกับไม้เลขเก้าคนนี้ครับ เบียดกันอยู่กับสามสองสอง เปิดมาที่ไม้เลขแปดอีกครั้งนึงครับ เปิดสั้นๆไปที่ไม้เลขยี่สิบสองกับข้อมูลที่ห้า เปิดก้าวกลางมาที่ไม้เลขเจ็ดครับ ให้เพื่อนมาที่ไม้เลขสิบห้า เปิดไปที่ไม้เลขยี่สิบสองอีกครั้งครับทันไม่ทันกับลูกนี้ เลขเจ็ดเก้าสามเลขสิบอีกครั้งนึงกับเปลี่ยนด้านที่ไม้เลขเจ็ดของโมที่ห้า อยู่ที่ไม้เลขยี่สิบสอง อยู่ที่ไม้เลขสิบเจ็ดครับ ของโมที่ห้า ก้าวเท้าไม้เลขเจ็ดครับลกโลเกมไปสองคนกับลูกนี้ก็ยังไม่พลาดไม้เลขสิบคนเจ็ดกับของโมที่หก กับก็เป็นลูกอกับโมที่ห้าได้ทุ่มลูกกลับมาเล่น ตรงไปที่ไม้เลขยี่สิบสอง ทางกลางไปที่ไม้เลขสิบเจ็ดกับลูกนี้เบียดไปได้ที่ไม้เลขเจ็ดของโมที่หก อย่างปั๊มหมอทันทีมาเข้าแถวไม้เลขสิบสองครับ กับฟาวลูกนี้กับฟาว ลูกตั้งเตกับข้อมูล อย่างอยู่ที่ไม้เลขเจ็ดกับข้อมูลที่ห้า ลูกนี้ไม่มีเตือนเรื่องนะครับนะกับเป็นลูกออก ไปที่ไม้เลขยี่สิบสองกับลูกนี้ครับ เดินมาที่ไม้เลขเจ็ด ล็อกลูกไม้เลขสิบเจ็ดกับไปได้ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ เบียดกันอยู่ไม้เลขเก้าครับไม้เลขสี่ครับ ก็เป็นลูกทุ่งครับ กับข้อมูลที่ห้าไม่พลาดครับไม่พลาด เก็บได้จากนึ่งข้าวเท้าถือไม้เลยเก็บตัวข้อมูลที่ห้า สามเมื่อในประตูคนนี้ครับปัดออกมาได้ ยิ่งสามเมตรครับ บอล ครับอยู่ที่ไม้ในเก้า อยู่ในภายใต้เตียงของทีมงานครับนะครับอยู่ที่ช่วงที่ครับตอนนี้ครับที่ทำงานใช่ใช่ครับ อย่างอยู่ที่ หมู่ที่สิบห้าครับ นายโอมาทางหน้าบ่ายบ่าย บ่ายเล็กจอก ยังอยู่ที่ อบตนิ้วครับนะส่งมาที่บ้านเลขาครับ ไม่ยอมเองนี่คนได้ออกอย่างเดียว ผู้เดียวจะเข้าไปเล่นที่ค่อยเป็นตัวหออยู่อัน โคมาก้อนที่จะได้ลง ต่อมาตีล่าเลียว อ๋อยัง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  เล่นกับนายลูกนี้ สกัดได้ก็ยังไม่ผ่านข่าวข่าวผู้ใหญ่หมู่ที่เจ็ดกับ เปิดมาที่ผู้ใหญ่หมู่ซ่องกับเก็บลูกไม่ได้กับลูกนี้ มาถึงสมาชิก เปิดไป ยังไม่ผ่านกับนะเบียดกันอยู่ บังเอาปลักทีหนึ่งก็ยังไม่ล้ม แย่งลูกไปได้ครับคุณมีทีก้อนลำก้าวกลาง ไม่ผ่านผู้เย็นสัมพันธ์ ยังอยู่ที่สมาชิกครับ ครับ ในกูลัง กูต่อไปนี้ครับนะ เป็นการแข่งขัน ฟุตบอลเจ็ดคน จากกลางสัมพันธ์ ได้ส่งตัวมาที่ผม เรียบร้อยเลยครับอย่างข้องมู่ที่ห้ายังไม่ส่งไปส่งตัวมาที่ครับ ครับ ดังที่ผม ประกาศนำเรียนไปทุกนัด ของการแข่งขัน สำหรับตัวสำรองนี้ที่ส่งมานี่ครับ ดังที่คณะกรรมการได้ตัดสินและว่า ให้เปลี่ยนได้ห้าคนกับปีนี้ครับ ตัวสำรองนี้เปลี่ยนได้ห้าคน เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนออกเลยครับลงไปเล่นซ้ำไม่ไม่ได้
เออแต่ไหนนี่มันบางจน บางจนต้องอยู่กับรู้มันบางติด รับไปก่อนเที่ยกันเที่ยกันเที่ยกัน ทางออกไป โอ้ เล่นที่เล่นฝาเล่นสู้ไม่ได้ เที่ยเที่ยกันเที่ยกันเที่ยกัน ไปเลยล้วนตายเลย เลยจะข้างจากใกล้ได้ดีแล้ว ดี รับ
ขอเชิญนักกีฬาทั้งภาพไว้เป็นที่ระลึกครับนะครับขอเชิญ ผู้เกี่ยวข้อง
ตามไว้
ผู้จัดการทีมกับข้อมูลที่ห้าและข้อที่หกครับ
รับยอ จงมา ดูหลาแล้วกันไม่ตีกัน จงอะไรตีนะจงอะไรคนไหนตีต้องเป็นการว่าปล่อยพื้นที่อยู่เราลำบากต้องตีให้เพื่อนกัน รับนิ่มๆจงแปดเส้นจงมาต้องเป็นชน เอาโดดตีไปเลยเพื่อนเออหาเลย
นี่หนังอยู่ดีดี บ้าไว้ต้องไปรู้
แกไปก่อน
ครับก็ขอแนะนำตัวผู้เล่นกับผู้ชิงชนะเลิศ
หาเลยล้วน
ของปีนี้ช้างกลางสัมพันธ์เกมครั้งที่สิบสามครับนะครับ มาดูตัวผู้เล่น หมู่ที่หกกับนะ นายเจตศิลปวิสุทธิ์กับ คนที่สองนายธัญวัฒน์กลึงจิตกับ คนที่ห้านายอภิรามโตแก้ว
ตีตีนิดเดียว ไอ้คนเดียวคนเดียว
คนที่หกนายอดิศักดิ์
ตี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 เออ
ชัยวัฒน์ กับคนที่เจ็ดนายท่านว่าจากกันกับนะ
ดีแล้ว
มาดูตัวผู้เล่นของหมู่ที่ห้ากับนะ กับคนที่หนึ่งนี้ นายสัญญาบุตรศรี คนที่สองนายเอกพันธ์ชูยง
ได้แล้วมึง
คนที่สามนายปิยพงศ์ศรีทิพย์กับนะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าสั่งอย่าตีนั่นแหละ
คนที่สี่นายปฏิภาณจันทสิทธิ์ คนที่ห้านายอัครพลรอดพล คนที่หกนายธีระสุขเจริญ คนที่เจ็ดนายธวนัทพรหมแก้วครับนะกับที่ผู้เล่นตัวจริง
ยกไป ไอ้คนดูตีรอนิดเดียวโดดเออ
ของต่างสองทีม ครับข้อเชิญท่านนายกกับท่ายโรบกันร่วมด้วยกับนะเรียกคนลงสนาม
ยกไปเอาต่อไปไป
ครับ
เอ้ย
ข้อแนะนำกรรมการกับในวันนี้เป็นผู้ตัดสิน
ยกไป
ครับ คุณวรากรธนวุฒิ
โดดโดด คนหลังเหรอ อักกอมือเฮ็ดเลย อักกอมือเฮ็ดอักกอมือเฮ็ด
กับกองเชียร์กับกองเชียร์ ครับก็มาดูในตัวผู้เล่นของหมู่ที่หกนี่ครับนะครับมีคุณธัญวัฒน์นี่ คนนี้หมายเลขสิบสองกับ การเล่นอยู่เป็นประจำครับนะเล่นทุกรายการ
เยียบจงตายวัน
ครับ
ตีวันตีตีตีเออ
และก็มีตัวเติมเกมตรงนี้กับคุณเชษกับศิลปาวิสุทธิ์
ตามไปคน
มาอยู่ที่
ไอ้กระดาษตีเออตีความมือฮิตตาตีอย่าเปิดมือแล้วเปิดมือมันออก
หมู่ที่ห้ากับ นายสัญญาบุตรีกับ คนนี้ก็เล่นเป็นศูนย์หน้าอยู่เป็นประจำ
ยกไปไหม
และมาเลตัวตีมู่
เออ
เบอร์ที่เจ็ดนายเอกพันธ์ชูยงกับนะ
ยกไปไหมไม่ยกแคบ
ครับคนนี้ก็เคยเล่น
ซ้ายขวาได้เป็นความเลยเอาความมือปั๊บเออ
ห้อง นครศรีเฮริเทจกับ
เอาชงชงไอ้คนบางไอ้คนบางพลันกันตีโดดโดด
หมู่ที่ห้ากับนะได้ เป็นต้องเที่ยวลูกเล่นของ กับเก็บได้ที่บ้านเจ็ดกับ
ไม่ตีกัน
เปิดออกลูกนี้ครับ
จงไปตีตีนะทีนี้ตีตีโดดนั่นเลย
ถ้าไม่ทัน
โอ้โห ไม่กองเชียร์กองเชียร์
ก็เป็นลูกทุ่มของหมู่ที่หกกับนะ
จงไปจงไป
ผมไปที่ไม้เลขเก้าครับ นี่ไม่ไว้วางใจกับชัดออทันทีครับหมายเลขสี่ ผมลูกนี้สกัดไว้ได้ที่หมายเลขเจ็ดกับข้าวเท้าคุณเจ็ดหมายเลขสิบของหมู่ที่หก เปิดไปได้ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ลูกนี้ไม่คว้ากับ ก้าวเท้าหมายเลขเจ็ดเปิดไปได้ไม่ได้กับลูกนี้ลกลูกที่หนึ่งเปิดมาข้างหน้า พลิกได้ไม่ได้กับหมายเลขสิบกับเจ้าโชคครับ ไม่คว้ากับฝั่งเสียงดอกพิษอย่างเดียวครับ ครับ เป็นลูกเตะมุมครับนะเป็นลูกเตะคอร์เนอร์ เปิดลูกนี้ หมู่ที่หกได้เตะลูกฟรีคิกอีกครั้งครับนะตรงนี้ ครับ ล็อกลูกที่หนึ่งแล้วเปิดก้าวกลางเก็บได้ไม่ได้กับเจ้าบุญแต่ยังไม่ผ่านบ้านเลขสิบครับ ก้าวกลางไปที่บ้านเลขเจ็ดครับ ล็อกลูกที่ได้ยิงไม่ได้ยิงกับลูกนี้ ยิงไกลไม่ผ่านครับนะไม่ผ่าน ก็เป็นลูกทุ่มครับ บ้านเลขสิบลูกนี้ ก็ไม่คว้าครับนะ เก็บได้ที่ไม้เลขสิบสองครับ ไม่ผ่านกับไม้เลขเจ็ดครับยิงทันทีครับ เบียดกันอยู่ตรงนั้น ไม้เลขเก้าไปได้ไม่ได้กับโค้งเห็นไม้เลขสิบกับโค้งที่หก อยู่ที่ไม้เลขสิบสองครับ เปิดมาที่ไม้เลขเจ็ด ก้าวกลางไปอีกครั้งครับนะครับ ยิงไกลครับ ไม่ตรงกรอบ กับลูกอยู่ที่ไม้เลขสิบสามกับคืนล่างมาที่ไม้เลขสี่กับ ของหมู่ที่ห้า เปิดไปที่ไม้เลขสิบสามอีกครั้งหนึ่งครับเก็บได้ที่ไม้เลขเจ็ด ครับโดนตัวกลับทันทีครับที่ไม้เลขเจ็ด เบียดได้ไม่ได้ครับตรงนี้ครับ ครับอย่างข้าวเท้าไม้เลขยี่สิบสองเก็บได้ที่ไม้เลขสิบ เป็นลูกตั้งเตะกับข้อมูลที่ห้า เปิดยาวปากกันนะครับเบียดยังไม่ผ่าน เก็บได้อีกครั้งหนึ่งกับไม้เลขสิบสามครับ อยู่ที่ไม้เลขสี่ เกินไปที่ไม้เลขสิบสามอีกครั้งหนึ่ง ลูกอยู่ที่ไม้เลขห้าของหมู่ที่หกครับนะ นายวงซ่า กับก็เป็นลูกทุ่มครับนะ กับก็เป็นลูกทุ่มของหมู่ที่ห้าครับนะ ผมไปข้างหน้ากับเบียดได้ไม่ได้กับช่องตัวนึงตรงนี้ ลูกนี้ อย่างข้าวเท้าไม้เล็กยี่สิบสองกับเปิดก้าวกลางลูกนี้กับ ไปเข้า เก็บได้ที่ไม้เล็กสิบสาม เป็นลูกฟาวกับนะลูกนี้